ตามรายงานล่าสุดชุมชน Terra Luna Classic ได้เริ่มมาตรการเพื่อการป้องกันการโจมตีด้วยสแปมบนเครือข่าย และเสนอมาตรการหลายมาตรการเช่นการเพิ่มค่าแก๊สโดยมีการยื่นข้อเสนอให้ทำการเพิ่มค่าธรรมเนียมแก๊ส สิบ เท่า โดยอ้างว่าระดับปัจจุบันนั้นสำหรับการทำธุรกรรมต่ำมาก และสิ่งนี้จะทำให้ต้นทุนในการโจมตีเครือข่ายต่ำลงไปด้วย โดยข้อเสนอที่ หนึ่งสองศูนย์เก้าห้า ค่าธรรมเนียมแก๊ส สิบ เท่ายังคงอยู่ระหว่างการโหวตใน Station Wallet และได้รับคะแนนเสียงโหวตจำนวนมากเนื่องจากชุมชน Terra Luna Classic เห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญโดยผู้ร่างข้อเสนอนั้นอ้างว่าในการโจมตีเครือข่ายนั้นจะต้องใช้โทเค็นค่าธรรมเนียมแค่เพียง สามจุดเจ็ดสี่ LUNC เท่านั้นสำหรับการทำธุรกรรมในการโจมตีสแปมธุรกรรมบนเครือข่าย โดยเราถือว่าเป็นไปได้และประหยัดที่สุดที่เหล่านักโจมตีเหล่านี้จะใช้เนื่องจากสถานการณ์นี้เพื่อป้องกันการโจมตีจึงขอให้ชุมชนนั้นโหวตข้อเสนอการเพิ่มค่าธรรมเนียมเป็น สิบ เท่าโดยค่าธรรมเนียมแก๊สจากธุรกรรมจะถูกแบ่งออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับกลุ่มชุมชนและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรางวัลของผู้ที่ทำการ stake ดังนั้นข้อเสนอนี้จึงยืนยันว่าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายในการโจมตีธุรกรรมเครือข่าย แต่อย่างไรก็ตามข้อเสนออาจมีผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดต่อ dApp และพันธมิตรในเครือข่ายเนื่องจากค่าธรรมเนียมนั้นจะสูงขึ้นเป็นอย่างมากโดยทาง Terra Civita ได้กล่าวว่าการเพิ่มค่าธรรมเนียมแก๊สนั้นไม่ได้ให้ประโยชน์ที่แท้จริงในการลดผลกระทบของการโจมตีแบบห่วงโซ่แต่กลับสร้างปัญหาเพิ่มเติมให้กับผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเพิ่มเติมด้วยซ้ำโดยสถานการณ์การลงคะแนนในปัจจุบันนั้นได้ระบุว่ามีผู้ลงคะแนนเห็นชอบอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้โหวต สิบเจ็ด รายจาก สามสิบ รายที่สนับสนุนข้อเสนอนี้และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญมีการซื้อขายกันบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ในช่วงของกราฟ Time Frame หนึ่ง วันนั้นยังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และยังคงอยู่ต่ำกว่าศูนย์โดยล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี เองเริ่มบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้โดยทางเรายังคงมองว่าหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญของฟิโบนัชชีระดับแรกที่ ห้าสี่ศูนย์ และต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ระดับราคา หนึ่งสี่ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใด ที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ